คุณรู้ไหมครับว่า ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาครของเรา ได้มีการดำเนินการโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายอย่างไร ใช่แล้วครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาครของเรา ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหา ให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วครับผม นักเรียนกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวและสุขภาพอยู่แล้วทำให้นักเรียนขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองนั่นเอง เพื่อให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีพัฒนาทางร่างกาย สุขภาพ และมีความพร้อมในการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
W A K E U P W A K E U P W A K E U P W A K E U P. Wake up, wake up. ขยับกันหน่อยพวกเรา Wake up, wake up. อ่ะไม่มัวขี้เศร้า Wake up, wake up. มาปลุกพลังทุกเช้า Wake up, wake up. แค่เอ็กซ์ไซส์ด้วยกัน สูดอากาศสดใส หายใจให้มันเต็มปอด อีกสักที เติมกำลังสมองด้วยออกซิเจนที่ดี ให้ร่างกาย บิดไปทางซ้ายย้ายโยกไปทางขวา บิดไปข้างหน้าแล้วโยกไปข้างหลัง บิดทางซ้ายย้ายทางขวา บิดข้างหน้าไปข้างหลัง บิดทางซ้ายทางขวายกหน้ายกหลัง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  Wake up, wake up. ขยับกันหน่อยพวกเรา Wake up, wake up. อ่ะไม่มัวขี้เศร้า Wake up, wake up. มาปลุกพลังทุกเช้า Wake up, wake up. แค่เอ็กซ์ไซส์ด้วยกัน ออกลีลาเคลื่อนไหวเพิ่มภูมิต้านทานหัวใจ ให้แข็งแรง จัดเต็มหน่อยดีไหม ยกมือขึ้นมาแล้วแกว่งไปพร้อมกัน บิดไปทางซ้ายย้ายโยกไปทางขวา บิดไปข้างหน้าแล้วโยกไปข้างหลัง บิดทางซ้ายย้ายทางขวา บิดข้างหน้าไปข้างหลัง บิดทางซ้ายทางขวายกหน้า
ยกหลัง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  ขยับกันหน่อยพวกเรา อ่ะไม่มัวขี้เศร้า มาปลุกพลังทุกเช้า แค่เอ็กซ์ไซส์ด้วยกัน ขยับกันหน่อยพวกเรา อ่ะไม่มัวขี้เศร้า มาปลุกพลังทุกเช้า แค่เอ็กซ์ไซส์ด้วยกัน
W A K E U P W A K E U P W A K E U P W A K E U P.
Wake up, wake up. ขยับกันหน่อยพวกเรา Wake up, wake up. อ่ะไม่มัวขี้เศร้า Wake up, wake up. มาปลุกพลังทุกเช้า Wake up, wake up. แค่เอ็กซ์ไซส์ด้วย